เดี๋ยวเราคงจะมา ต่อเนื่องกันที่เรื่องต่อไปครับ จากสายของคุณบอยหรือว่าคุณบอยฉีดปลวกที่เราคุ้น เสียงของเขาเป็นอย่างดีครับ วันนี้คุณบอยจะมาพร้อมกับเรื่องราวของพนักงานคนหนึ่ง ที่รับมาตอนที่คุณบอย ทำงานเปิดบริษัทเล็กๆในการฉีดปลวกนั่นเองใช้ชื่อเรื่องว่าลูกน้องต่างด้าวครับน่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายของ The Ghost Radio ของเราในค่ำคืนวันนี้และเป็นเรื่องที่8ครับ3ชั่วโมงฟังกันไป8เรื่อง มาราธอนจริงๆ และดูเหมือนว่าตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณบอยได้เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นเรื่องต่อไป เรื่องของลูกน้องต่างด้าวครับสวัสดีครับคุณบอย
สวัสดีครับพี่แจ๊คครับผม
โอ้โหวันนี้มาต้องบอกว่าแต่ละคนนี่เสียงชัดเจนมากๆเลยผมชอบที่นี่เสียงโทรศัพท์มันชัดอ่ะ
ครับผม
นะฮะคุณบอยตอนนี้โทรมาจากที่ไหน
โทรมาจากคอนโดผมเองเนี่ยนะครับ
อยู่ที่คอนโดนะ
ใช่ครับผม
ฮะแล้ววันนี้ได้ ฟังหรือว่าดูรายการอยู่หรือเปล่า
เอาตรงๆนะพี่คือตอนนี้ผมไม่กล้าฟังอะไรเลยผมรอพี่โทรมาอย่างเดียวเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ อ๋อกลัวผีหรืออะไร <laughs>
คือวันนี้ผมอยู่คอนโดคนเดียวด้วยไม่มีใครอยู่บ้านสักคน
อ๋ออ ยู่คนเดียวก็เลยไม่ฟัง
นะฮะ แล้วมันมีเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งที่แบบมันค่อนข้างหลอนๆนิดนึง
จริงป่ะ
ครับผมคือที่คอนโดผมเนี่ยตรงกลางคอนโดมันจะเป็นลิฟต์
อ่า
ขึ้นลงนะฮะแล้วมันจะมีติดกับบันไดหนีไฟ
อ่า ครับ
พอดีว่า มันมีรถเข็นเก่าๆรถเข็นคันหนึ่งมาจอดทิ้งไว้
อืม อืมเป็นรถเข็นลักษณะแบบไหน
ซึ่งมัน เป็นรถเข็นผู้ป่วยเนี่ยแหละครับ
รถไอ้วีลแชร์นะ
ใช่ครับผม
อ่า
แล้วมันเก่าๆอ่ะ
เดี๋ยวทำไมวีลแชร์ไปอยู่ในคอนโด
คือ นั่นสิผมงงมากเลย
แล้วทำไมพนักงานเขาไม่เอาออก
คือยามอ่ะเขาไม่มีใครกล้าขึ้นมาเอาออกเลยครับเพราะว่าเขาให้เหตุผลว่ายังไม่ทราบว่าเป็นของห้องไหนแล้วไม่ทราบว่าห้องไหนเขาจะใช้หรือเปล่า
เฮ้ย อ่า อ่า
แค่นั้นเอง
ครับ
แล้วคือ มันน่ากลัวกว่านั้นตรงที่ว่าก่อนที่ผมจะเห็นวีลแชร์เนี่ยคือผมได้ยินเสียงมาประมาณ2-3
อ่า
วันแล้ว
ครับ
ช่วงตี 2ตี 3ลุกมาเข้าห้องน้ำผมได้ยินเสียงรถเข็น
อ่า
มันเข็นนะพี่ <laughs> เข็นเบาๆอ่ะ
เสียงวีลแชร์มันจะดังวิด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 
ใช่พี่เสียงล้อนั่นแหละ
เออ
อย่างนั้นเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ลิฟต์กับวีลแชร์เนี่ยมันอยู่ใกล้กับห้องเราขนาดไหน
ผมอะห้องผมอะอยู่ห้องสุดท้ายเลย
อืม
แต่จากห้องผมสุดท้ายเนี่ยไปถึง ตรงลิฟต์นี่ห่างกันประมาณสองสามสี่ประมาณห้าห้องด้วยกัน
อืมอืมอืม
อ่ะฮะ เท่านั้นเอง
เฮ้ย มันน่าแปลกหรือว่าใครเอามาวางไว้คือถ้าเป็น เจ้าของอ่ะควรเอาไปเก็บไว้ในห้องตัวเองถูกป่ะ
อ่าใช่ครับแต่ทำไมเขาถึงอยู่ตรงนี้
ไม่ควรมาวางที่ลิฟต์ โอ้แล้วจริงๆแล้วอ่ะผมว่าเป็นสิทธิ์ของทางคอนโดเลยนะคือมันเป็นของที่ไม่ควรจะเอามาไว้ตรงนี้คือใครผ่านไปผ่านมาเขาจะกลัวเอานะ
อื้อหือ
โอ้คือถ้า
ไม่มีใครมาทำอะไรเลยอะครับใครมายามยังไม่กล้าเลย
มันอยู่ในโรงพยาบาลน่ะมันจะเฉยๆไงเพราะว่าโรงพยาบาลเขาอาจจะใช้แต่นี่คอนโดนะเฮ้ย
อ่า ครับใช่พี่
<laughs> เออ บ้า เออ
เนี่ยแล้วก่อนที่ผม จะได้คุยกับพี่เนี่ยสักพักใหญ่ๆผมได้ยินเสียงรถเหมือนกันเหมือนเดิมเลยพี่เสียงแบบวิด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 ไปอย่างเงี้ย
ครับ อืม
เบาๆแล้วแบบ
ไม่เปิดออกไปดูอ่ะ
พี่ผมเปิดออกไปดูแล้วแต่มันไม่มีอะไร
จริงป่ะ
จริงๆครับแต่มันได้ยินเสียงอะ
อ่า
ตัวปกติแล้วเนี่ยประมาณสักตีหนึ่งตีสองเนี่ยคือทางคอนโดผมชั้นผมนะครับก็ยังจะมีพวกคนเดินไปเดินมาคือ
อ่า ครับ อืม
ส่วนใหญ่มันใกล้กับตลาดไงครับ
อืมอืมอืม
คนเดินสัญจรนะแล้วก็กลับดึกหน่อยที่ยังมีคนเดินทีนี้แบบ
ครับ
ตั้งแต่4 ทุ่มจนถึง5 ทุ่มนี้ไม่มีคนเลยอ่ะ
โอ้โห
เออ
<laughs> นี่ยังไม่เข้าเรื่องผีเลยเนี่ยอันนี้แค่เกริ่นๆเองนะ
ไม่รู้ ยังไม่รู้เลยว่าที่เขาหายกันไปเนี่ยคือเขาได้ยินเสียงเหมือนที่ผมได้ยินหรือเปล่า
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผม คุณบอยส่งรูปมาเหรอ
คือรูปเนี่ยมันอยู่ในเฟซผมอยู่แล้วครับผมว่าทางทีมงานน่าจะเห็นอยู่
เฮ้ย ไอ้บ้าขนลุกว่า เข้าวีลแชร์เหมือนไปกั้นประตูหนีไฟเอาไว้อะ
อ่าใช่ครับอย่างนั้นเลย
คือจริงๆแล้วถ้าเป็นคนที่ใช้รถนี้จริงๆอ่ะเขาไม่ควรมาจอดตรงนี้อันนี้มันไม่ใช่ที่จอดวีลแชร์
อ่าใช่ครับ
เออ
อ๋อหรือเขาจะเอาวีลแชร์มากั้นประตู ไม่ให้ประตูปิด
นี่เดี๋ยวให้คุณผู้ฟังดูฮะผ่านกล้องเลยนี่อ่ะดูผ่านตรงนี้เลยดูในไลฟ์สดตรงนี้เลยนะฮะเนี่ยผมให้ดูในกล้องเลยเนี่ย คือเนี้ยดูไม่ออกหรอกว่าเป็นที่ไหนแต่มันเป็นเหมือนกับ ประตูหนีไฟแล้วก็จะมีวีลแชร์เนี่ยจอดแบบว่ามันถูกบีบไปเกือบครึ่งอ่ะมันพับได้อ่ะ
อ่าใช่ครับ
เออ โห เอ้ยน่ากลัวว่ะ
อันนั้นผมถ่ายตอนเช้าผมกำลังจะไปทำงานนะครับ
น่ากลัว
ตกใจหมดเลย
น่ากลัวนะครับเอานี่ยังไม่ได้เข้าเรื่องผีเลยนะ <laughs> อันนี้แค่เรื่องวีลแชร์อย่างเดียวนะ นะฮะอ่ะมาว่าถึงเรื่องของลูกน้องต่างด้าวนะครับเรื่องราวเรื่องนี้ไปไงครับเรื่องนี้
ครับผม ครับผม ย้อนกลับไปสมัยตอนที่ผมยังทำกับเพื่อนอยู่นะฮะบริษัทกำจัดปลวกแต่ทีเนี้ยคือ
อืม อืม
ทางตัวบริษัทเนี่ยเริ่มเติบโตขึ้นเริ่มขยายงานขึ้น
อืม
นะฮะและลูกค้าก็เริ่มมากขึ้น
ครับ
ทีเนี้ยเราก็เลยจ้างลูกน้องมาประมาณคนสองคนด้วยกัน
อืม
นะครับ พอมาดูแล้วเนี่ยงานที่มีกับลูกน้องที่มีมันเริ่มไม่พอ
อืม
ผมก็เลยให้บอกให้ลูกน้องอีกคนบอกว่าหาคนมาช่วยสักอีกคนได้ไหมอะไรเงี้ย
ครับ
คนรู้จักกันก็ได้ไว้ใจกันหน่อยอะไรเงี้ยให้เขาหามา ไม่จำเป็นจะต้องแบบ คือขอให้ทำงานเป็นเท่านั้นเองแล้วก็ขยัน
อืม
นะฮะลูกน้องคนนี้ก็บอกโอเคได้พี่เดี๋ยวผมจัดการให้
ครับ
ก็ไปได้คนหนึ่งมาครับ เป็นผู้ชายนะฮะร่างท้วมๆหน่อยแต่ก็ไม่สูงมาก
อืม อืม
นะครับ เขาเป็นคนงานต่างด้าว
ครับ
นะฮะผมบอกประเทศไม่ต้องบอกประเทศเนาะ
อืมไม่ต้องก็ได้มั้งครับเป็นต่างด้าวอืมอืมอืม
โอเค เป็นคนงานต่างด้าวนะฮะเขาชื่อว่าช
ครับ อืม
อช้างชออ่างแค่นั้นเองชอนะฮะ
ครับ อืมอืมอืม
คือเราก็ร่วมงานกันนะครับโดยรวมแล้วทั้งหมดประมาณ2 เดือนด้วยกัน
ครับ
คือที่ผมจะเล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องแปลกๆของคนที่ชื่อชอ
อืม
นะฮะชอเนี่ยเป็นคนที่เงียบๆนะครับแล้วก็คุยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ถ้าถามว่าเรื่องทำงานเรื่องอะไรเนี่ยเขาขยันขันแข็งมาก
อืม
นะฮะ เวลาไปบ้านลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยคือพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดแต่เขาพยายามจะพูดเพื่อให้เป็น
ครับ
ลูกค้าทุกคนก็รักเขาหมดเลยนะฮะแต่เขาจะมีนิสัยแปลกประหลาดอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่า
อืม อืม
เขาชอบพูดคนเดียว
อืม
เวลาทำงานหรือเวลาอะไรเขาก็จะพูดคนเดียวพึมพำพึมพำแต่เป็นภาษาของบ้านเขานะฮะ
อืมอืม
ซึ่งเราก็สงสัยว่าเอ๊ะ งงทำไมพูดอะไรอะไรยังไง ลองบอกหน่อยดิ คือผมอยากรู้ว่าที่เขาพูดเนี่ยเขาบ่นเรื่องการทำงานหรือเปล่า
อืม
เขาไม่พอใจอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกเขาไม่มีอะไรเขาก็แค่พูดแบบพึมพำเฉยๆว่าเนี่ยนะ นู่นนี่นั่นแล้วก็เขาหลุดมาคำหนึ่งก็บอกว่าเนี่ย เขาก็พูดตอบโต้ผมมานะ
อืม
อย่างเงี้ย คือตัวชอเนี่ยเขาพูดหลุดพูดออกมาว่าเขาก็พูดตอบโต้กับผมเหมือนกันนะ
อืม
ผมบอกใครพูดตอบโต้ด้วย
อืม
เอ๊ะมึงคุยคนเดียวไม่ใช่หรอ
อืมมีคนเหมือนมีคนพูดตอบโต้กับเขา อ้ออ้อ
อย่างเงี้ย ว่าอ่ะคุยคนเดียวไม่ใช่หรอ เขาก็นิ่งแล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วเขาก็พูดเป็นภาษาบ้านเขาเหมือนพูดคนเดียวแล้วก็เดินหายไป
ครับ
คือเป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะฮะ ซึ่ง พอเราเจอกันบ่อยๆเนี่ย เพื่อนผมอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นหุ้นกันเขาก็บอกว่าเขาก็เรียกตัวชอมาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเวลาไปทำงานเนี่ยเข้าใจแหละพฤติกรรมของคนเนี่ยบางทีอาจจะมีลักษณะนิสัยแบบนี้ที่แตกต่างกันออกไป
อืม ครับ
แต่ทีเนี้ยหลายๆคนที่เราร่วมงานกันนะลูกค้าเขาไม่เข้าใจหรอกว่าตัวเราเองอะทำอะไรหรือคุยยังไง
อืม
เดี๋ยวก็จะพาให้ลูกค้าก็กลัวฉะนั้นแล้วเวลาทำงานอะทำเฉยๆไม่ต้องพูดอะไร แล้วมันเป็นอะไรที่ ไม่ให้ลูกค้ารู้ด้วยว่าเราเป็นคนต่างด้าว
ครับ
อ่ะฮะเขาก็โอเคเขาก็ไม่ได้หลังจากนั้นเขาก็พูดน้อยลง แต่ทีเนี้ยมันมีนิสัยประหลาดอีกอย่างหนึ่ง ที่มันโผล่มาซึ่งทำให้ผมกับเพื่อนเนี่ยก็เริ่มแคลงและสงสัย
อืม ครับ
นะฮะว่าตัวเขาเองเป็นอะไรกันแน่ เขาขับรถได้
อืม
นะครับ วันดีคืนดีเนี่ยขับอยู่เขาจอดกลางถนนเลย
อืม
แล้วพอจอดกลางถนนเสร็จเขาก็พยักหัวพยักหัวพยักหัว
อืมอืม
พี่แจ็คนึกภาพตามนะครับ
อ่าอ่าอ่า
คนเราเวลาจอดรถแล้วพยักหัว
ครับ
มันเป็นสัญญาณบอกถึงอะไร
อ่า
บอกให้ใครสักคนหรืออะไรก็ตามให้ข้ามถนนไป
อ่า ใช่ถูก
แต่ถนนไม่มีใคร
โอ้ยขนลุกว่ะเหรอ
ไม่มีใครเลยแล้ว
อ่า
คือเขาเบรกหัวทิ่มเลยนะแล้วผมบอกชอบ
ครับ
จะเบรกยังไงจะเบรกทำไมมันไม่มีอะไรไม่มีหมาตัดหน้าไม่มีอะไรเลย
อืม อืม
เขาบอกอ๋อนี่ผมให้เขาข้าม
อืม
ให้เขาข้ามไปอะไรใครให้ใครข้าม
ครับ อืม
แล้วเขาก็ไม่พูด
ครับ
แล้วเขาก็พูดภาษาของเขาอะพูดแล้วก็ขับรถต่อไปซึ่งเป็นอย่างเงี้ยบ่อยมาก
อืม
บ่อยมากๆบางครั้งไปตรงโค้งไงพี่พอโค้งไปเสร็จเขาหยุดกลางโค้งเลยนะ
ครับ อืม
เขาหยุดกลางโค้งแล้วเขาไปยักหน้าพยักหน้าแล้วก็พูดภาษาเขาอะ
อือหือ อืม
สักพักนึงแล้วเหมือนเขามองอะไรสักอย่างลอยตามไป
อ่า
คือแววตาเขาอะลอยไปตามอะไรก็ตามที่มันอยู่ตรงนั้นอะซึ่งผมกับเพื่อนก็ไม่รู้
ครับ อืม
นะฮะ แล้วก็นิสัยแปลกประหลาดอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งตรงเนี้ย มันเริ่มหนักข้อขึ้นเรื่อยๆ
อืม
คือบางทีเนี่ยคือหลังจากที่เขาคุยคนเดียว หรือจะอะไรก็ตามเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเห็นเครื่องเส้นหรืออะไรที่เขาเส้นอยู่ตามถนนเขาหยิบมากินเลยนะพี่
ครับ เฮ้ยเหรอ
เขาหยิบขึ้นมากินเลย ผมกับเพื่อนก็รีบห้ามว่าเฮ้ยทำอย่างนี้ไม่ได้บ้านเราเนี่ยตรงนี้เขาถือ
เออ อืม ถูก
เหมือนเป็นเส้นให้ผีให้อะไรเงี้ยเจ้าที่เจ้าทาง
ครับ
เขาบอกว่าเขาให้เหตุผลว่าที่เขาหยิบขึ้นมากินเนี่ย มันเป็นการสร้างพลังให้กับตัวเอง
อือหือน่ากลัวคนแบบเนี้ย
อ่าฮะ
อืม
มันเป็นการสร้างพลังให้กับตัวเองเนี่ยผมว่าเริ่มรู้สึกว่า
อืมอืมอืม
ผู้ชายคนนี้เริ่มไม่ปกติหรือเปล่า
อืมอืม
ประสาทหรือเปล่าหรือเป็นอะไรหรือเปล่าเงี้ยก็ไปถามกับเพื่อนที่นำตัวชอเนี่ยมาทำงาน
ครับ อืม
เขาก็บอกว่าเขาไม่นะพี่ครอบครัวก็รักเขาเขาก็รักครอบครัวเขาก็ใช้ชีวิตปกติธรรมดาไม่เห็นมีอะไรแบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
โอเคเราก็ปล่อยไป ทีเนี้ยนิสัยสุดท้ายที่มันเป็นนิสัยที่แปลกประหลาดที่สุดของเขานะครับ
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือ เหมือนกับว่าเขาจะไปแสดงพฤติกรรมอะไรบางอย่างตรงพื้นที่ตรงนั้น
อืม อืม
ผมจะอธิบายยังไงดี
ครับ
มันมีอยู่ครั้งหนึ่งคือ ในซอยใกล้ๆกับออฟฟิศเนี่ยมันมี
อืม
เหตุ เหมือนเหตุแบบฟันกันอะไรเงี้ยพี่
ครับ
อ่ะฮะพอตกดึกเนี่ยจะมีแบบเหมือนมีเสียงคนโวยวายโวยวายออกมาพวกผมอ่ะเพื่อนแล้วก็ออกไป
อืม
ดูปรากฏว่าชอเนี่ยเอามีดทำร้ายร่างกายตัวเอง
อืม
ทำร้ายร่างกายตัวเองแล้วเขาบอกว่าแล้วเขาก็ตะโกนออกมานะครับว่าพี่เขาทำแบบเนี้ยเขาแทงแบบนี้เขาแทงแบบเนี้ย
ครับ อืมอืม
เขาแทงแบบเนี้ย แล้วเขาก็เอามีดแทงตัวเอง
โอ้ย
บอกพี่เขาแทงนี้ก็แทงอย่างนี้เลยแทงอย่างนี้เลยผมแทงให้ดู แล้วเขาก็แทงตัวเองจริงๆวันนั้นก็เลยต้องรีบพาตัวชอเนี่ยคือไปโรงพยาบาลเพื่อเย็บแผล
โอ้ย ครับ อืม อืม
ดีที่ว่ามีดที่แทงเข้าไปมันแทงแบบไม่โดนจุดสำคัญแล้วก็ไม่ลึกมาก
ครับ ครับ
อย่างนั้นนะครับคือมันเหมือนกับว่ามีพฤติกรรมในการแสดงเหตุการณ์ตรงจุดๆนั้นนะที่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนั้นมาแล้ว
อืมอืม
ซึ่งมันไม่น่าปลอดภัย หลังจากร่วมงานประมาณกัน2 เดือนนะฮะ2 เดือนกว่าๆก็รู้สึกว่าเอ้ย ไอ้อย่างเงี้ยมันไม่ดีแล้ว
อืมอืม
ถ้าเกิดไปทำพฤติกรรมอย่างนี้ต่อหน้าลูกค้าเนี่ยบางทีเดี๋ยวลูกค้าเขาจะตกใจเอา
ครับ
แล้วเดี๋ยวเขาจะแบบ ไงอ่ะคือไม่เชื่อถือหรือไม่ไว้ใจเราอีกก็เลย
อืม
มาคุยกันบอกเอ้ยเดี๋ยววันเนี้ย พี่จ้าเราทำงานวันสุดท้ายนะแล้วเดี๋ยวพักงานก่อน
ครับ
ก็ว่ากันไปเขาก็ตอบตกลงนะพี่
อืม
เขาก็ตอบตกลง วันนั้นน่ะรับงานประมาณตอน ตี 1:30
ครับ
นะครับที่หนึ่งนะฮะอยู่แถวๆลาดพร้าวเนี่ยแหละแต่ผมไม่บอกพิกัดละกันเพราะว่ามัน
อืม
คือแถวๆลาดพร้าวเป็นสถานบันเทิงเริงรมย์ที่หนึ่งนะฮะ
ครับ อืม
ตอนนั้นก็เข้าไป กันทั้งหมด3 คนด้วยกันคือมีผม
อืม
มีลูกน้องคนหนึ่งแล้วก็มีตัวชอนี่แหละ
ครับ
สถานที่มันทำทั้งหมด5 ชั้นด้วยกัน
อืมอืม
แล้ว 5 ชั้นเนี่ยก็จะแบ่งเป็นห้องซอยเหมือนกันเลย
ครับ
แบ่งเป็น5 ชั้น ทีเนี้ย ด้วยความที่เราต้องเร่ง นะฮะเราก็เลยแบ่งหน้าที่กัน คือให้ชอกับเพื่อนเพื่อนเขาเอง ทำไล่ลงมาทีละชั้นส่วนผมจะเก็บกวาดข้างล่างแล้วก็ขึ้นไปชั้น2แล้วเจอกันประมาณชั้น
อืมอืม ครับ
3นะฮะ อยู่ดีๆเนี่ยตัวเพื่อนเขาอะ เพื่อนของชออะเขาวิ่งลงมาแล้วตะโกนโวยวายโวยวายเลยบอกพี่บอยพี่บอย ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาช่วยหน่อยขึ้นมาช่วยหน่อยไอ้ชอผูกคอตาย
อืมอืม เฮ้ย บ้า
อ่าฮะพี่
จริงเหรอ
ครับจริงครับพี่
เออ
บอกว่าชอผูกคอตายพี่ผูกคอตายผมก็รีบวิ่งขึ้นไปด้วยความตกใจ
ครับ ครับ
อ่าฮะ พี่คือเขาผูกคอตายจริงๆแต่ยังไม่ตาย
โอ้ อ๋ออ๋อ
คือผูกคอในลักษณะที่แบบว่าหมดเหมือนใกล้ลมสุดท้ายแล้วอะ
อ๋ออ๋อ
ที่เขาผูกนะพี่คือ เขาเอาถังอะพี่
ครับ
ถังที่ฉีดปลวกซึ่งถังฉีดปลวกมันจะมีสาย
อ๋อ
เป็นสายที่นำ ที่สูบน้ำยามาที่ตัวยิงอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ อ๋ออ๋อ
เขาไปเอาตัวมีดอะค่อยๆเฉือน
โอ้
ไอ้ตัวสายเนี่ยแล้วไปคล้องกับข้างบนแล้วผูกคอตัวเองแล้วห้อยลงมา
อ๋อ อือหืออือหือ
อือฮะ ทีเนี้ย ผมก็รีบเลยจัดแจงรีบแจ้งความรีบนู่นนี่นั่นแล้วก็โทรบอกให้เพื่อนรีบพาไปโรงพยาบาล
ครับ
ก็พาไปโรงพยาบาลนะพี่ สุดท้ายแล้วก็คือ เอาเขาไว้ไม่ได้อะพี่เขาก็เสียชีวิตไป
คือไม่ทันเหรอ
ไม่ทันพี่สุดท้ายก็คือไม่ทัน้
โอ ย
อ่าฮะเพื่อนเขาก็ร้องไห้ใหญ่เลย
อ่า
ร้องไห้ผมก็เลยบอกสงบสติอารมณ์ก่อนแล้วเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เออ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 
เพื่อนผมอะไอ้ ลูกน้องผมเนี่ยเขาก็บอกว่า ตอนนี้กำลังฉีดอยู่เนี่ย
ครับ
อยู่ดีๆอ่ะชอก็เดินมาหาเขา
อ่า
แล้วก็จ้องหน้าเขาเลยจ้องหน้าเขม็นแล้วถามเขาว่า
อ่า
มึงเป็นใคร
โอ้น่ากลัวจังเลยอ่ะเหรอ
ถามว่ามึงเป็นใคร
อ่า
ทีเนี้ยเพื่อนบอกว่าอ้าว <laughs> ถามมาได้มึงเป็นใครก็กูเป็นเพื่อนมึงไง
อ่า
แล้วจำกันไม่ได้เหรออะไรเงี้ยสักพักเนี่ยชอเขาก็หันหลังแล้วก็เดินหายกลับไปคือลักษณะที่ทางที่ทำงานเนี่ยนะครับ
อ่า อ่า
มันเป็นลักษณะตรงแล้วก็จะเป็นทางโค้ง
ครับ
คือทางมันเป็นลักษณะเหมือนโตโอพี่คือเดินยังไงก็เจอกัน
อืม ครับ
นะฮะแต่มันจะมีทางแยกซึ่งมันเป็นบันไดขึ้นลงเท่านั้นเอง
อืมอืม
เพื่อนเขาก็วนเข้าไปทางขวา
ครับ
ทีนี้พอวนเข้าไปข้างขวาก็ไม่ได้เอะใจอะไร
อืม
เพราะว่า ความที่เขาไม่เป็นปกติ มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วมันทำให้เขารู้สึกชิน
ครับ
ก็ไม่ได้คิดอะไร แต่พอเขาหันหลังไปอีกครั้งหนึ่งคือเขาเห็นผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
คือเป็นผู้ชายคนหนึ่งใส่สูทพี่ใส่สูทใส่เนคไทนะ
ครับ
แล้วเดินถือเชือก เข้าไปในห้องหนึ่งคือเดินแป๊บเร็วมากเลย เดินวุบเข้าไปเขาก็เอ๊ะ ทำไมมีคนด้วยเหรอ
อืม
เดินถืออะไรเข้าไปเขาก็เข้าไปดู ปรากฏว่าเห็นเพื่อนเขาเนี่ยแหละ ผูกคออยู่
โอ้โห
แล้วห้อยตัวลงมาแล้วก็แบบดิ้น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 อยู่อย่างนั้น
อืม
ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยคือ เห็นในแวบแรกอะคือเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นเหมือนใส่สูทใส่อะไรอย่างเงี้ยแล้วถือเชือกเข้าไปแต่ปรากฏว่าเข้าไปแล้วเห็นเป็นเพื่อน
ครับ อ๋อ
เขาอะผูกคอตาย
ครับครับ
เขาก็ร้องไห้เสียใจจนสุดท้ายก็คือชอก็เสียชีวิต
อืม
นะฮะ เสียชีวิตแล้วก็นำศพกลับไปให้ญาติเขาและญาติเขาก็
ครับ
พาศพกลับไปบ้านเกิดเขา
ครับ
ด้วยความสงสัย ว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมก็เลยย้อนกลับไปที่ที่เกิดเหตุนะฮะแล้วไปถามพี่ในนั้นเขาบอกว่า
อืมอืม
แต่ก่อนเนี้ยไม่นานมานี้เองไม่กี่เดือนอ่ะมันมีนักธุรกิจคนหนึ่ง
ครับ
อ่าฮะ เขามาเที่ยวนะครับ แล้วเขาได้ระบายกับ ผู้หญิงที่ให้บริการคนหนึ่งฮะบอกว่าเขาเนี่ย
อืมอืม
แบบ ธุรกิจล้มละลาย
ครับ
และกำลังจะโดนฟ้อง
อืม
แถมยังเป็นหนี้อีกหลายล้านเลยเขาก็เครียดเขาอะไรอย่างเงี้ยส่วนผู้หญิงเนี่ยเขาบอกไม่ต้องเครียดพี่เดี๋ยวหนูช่วย
ครับ
ดูแลพี่เองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอ่ะฮะโอเคเดี๋ยวดูไปเอาผ้าก่อน
อืม
พอกลับมาอีกทีคือผู้ชายคนนี้เขาผูกคอตายเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหในห้องนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับในห้องนั้นเลยในห้องเดียวกับที่ชอเข้าไปผูกคอตาย
โอ้กรี๊ดเลยดิช็อก โอ้ย ไม่กรี๊ดกันทั้งตึกเลยนะคือผมว่าผู้หญิงกลับมาเห็นสภาพนั้นยังไงก็กรี๊ด
ครับผู้หญิงคนนั้นคือลาออกเลยพี่ก็คือเขาไม่ทำเลยที่นั่น
อุ้ย โอ้ อ๋ออ๋ออ๋อ
หลังจากนั้นคือเขาก็ลาออกเขาไม่ทำที่นั่นเลย
ครับ
คือเขาสนิทกับเพื่อนผมอีกคนนึงนะที่เป็น
อืม
ร่วมหุ้นในกันเขาสนิทเขาคุยกันเหมือนพี่น้องเนี่ย
ครับ
พยายามตามหาผู้หญิงเนี่ยเพื่ออยากจะรู้ว่าคือเขาจริงนี้จริงจริงใช่ไหมมีจริงๆหรอเพราะว่า
อืม อืม
ฟังจากปากคนเดียวอ่ะเราก็ไม่ค่อยน่าเชื่อเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็อยากจะฟังจากเจ้าตัวจริงแต่หาไม่เจอ
อืม
หายังไงก็หาไม่เจอ
ครับ
แต่ทุกคนก็ยืนยันว่ามีคนนักธุรกิจเข้ามาจริงๆแล้วก็มาผูกคอตายที่ห้องนั้นจริงๆ
โอ้โหแล้วเป็น
เป็นห้องเดียวกับชอที่ผูกคอตายเช่นกัน
ห้องเดียวกันด้วยอ่ะโอ้โห โอ้โหเออแต่เขามีอาการแปลกอยู่แล้วจริงๆนะคือเขาแปลกอ่ะเขาแปลกโดยที่เราก็ไม่รู้ด้วยว่าเราก็ไม่ได้คำตอบจากเขาไงว่าเฮ้ยตกลงแล้วคุณเห็นอะไรกันแน่
ใช่ครับ อือฮึใช่
คุณเป็นอะไรกันแน่
คือ
เออ
ไม่รู้เขาเป็นอะไรอะพี่คือเขาแปลกมาตั้งแต่ต้นแล้ว
โอ้ ครับ
มองตาขวางอย่างเงี้ยมองตาขวางแต่
อ๋อ
บางคือบางกริยาบางอารมณ์บางเวลาเขาก็เป็นเหมือนเป็นคนปกติที่เล่นคุยเก่ง
อืมอืม โทษนะ คุณบอยโทษนะ
แต่บางทีก็ไม่คุยเงียบไปเลยแล้วก็เป็นแบบเนี้ย
เออ คุณบอยโทษนะ
ครับผม
ได้สืบไหมครับว่าโทษนะฮะเขาเสพยาไหม
ครับ ไม่เสพเลย
ไม่เสพด้วย
ไม่เสพด้วยเพื่อนเขาเนี่ยติดบุหรี่
อ๋อ อ๋อ
เพื่อนเขาสูบบุหรี่นะติดเหล้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
เวลาเพื่อนเขาสูบบุหรี่อย่างเงี้ยเขาก็จะเดินหนีเลยเขาก็จะไม่มาเขาบอกเขาเหม็น
อ๋อ เหล้าก็ไม่กิน
เหล้าก็ไม่กิน
หุยโอ้
เขากินแต่น้ำอัดลม
เออ
อ่าฮะ
โอ้โหเฮ้ย
แล้วก็จะมีพฤติกรรมแบบเนี้ยคือแต่คือผมตกใจตรงนี้ว่าแบบ
อืม
มันมีเครื่องเซ่นอยู่ตรงพื้นอะบางทีเขาจอดรถแล้วก็วิ่งลงไปกินเลย
โหหนัก หนักจริงๆอาการหนักมากเออ
อ่าฮะ เขาวิ่งลงไปกินวิ่งลงไปเลยแล้วคือตอนหลังจากที่ ติดต่อญาติเพื่อเอามารับศพเนี่ย
อืม
ก็มันจะมีช่วงบางจังหวะหนึ่งที่ได้คุยกันนะฮะ
ครับ
ผมก็ถามว่าพี่ ทำไมชอเขาแบบมีลักษณะพฤติกรรมแบบแปลกๆ
อืมอืม
เขาเป็นคนคิดมากหรือเขามีปัญหาอะไรในชีวิตหรือเปล่า
ครับ ครับ
เขาถึงเป็นคนแบบนี้เขาบอกว่า จริงๆเขาไม่ได้เป็นอะไรเลยนะเขาเป็นเด็กดีมากขยันกตัญญูกับพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเขาบอกนี้นะครับมันมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะเหมือนเขารับของ
อืม
เหมือนเขารับของมา
ครับ
หลังจากที่เรารับของมาเนี่ยแล้วบูชา อยู่ดีๆเขาก็เอาของนั่นกินเข้าไปเลย
โหยเหรอ
ครับ
แล้วเขาได้บอกว่าของนั่นคืออะไรอ่ะ
อืม เขาบอกว่ามันเป็นลักษณะเหมือนเป็นแท่งดำๆแต่ผมไม่รู้นะมันคืออะไร
อ่าอ่าอ่า
มันเป็นแท่งดำๆนะฮะยาวประมาณ
อ่า
3-4 นิ้วอะประมาณเนี้ยแล้วมันเป็นแท่งดำๆและในแท่งดำๆเนี่ยเขาบอกว่ามันมีรอยอักขระในการเขียนของภาษาบ้านเขา
อ่าอ่า ครับ อืม
อ่าฮะเขารับขันแล้วเขาบูชาแต่วันดีคืนดีเขาก็กลืนเข้าไปเลย
ครับ โอ้ย
พอกลืนเข้าไปเลยเสร็จคือบางที ก็มีพฤติกรรมแบบที่ผมเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยซึ่งญาติเขาก็บอกว่าเรียนตามตรงว่า
อ่า
เขาก็มีพฤติกรรมแบบที่คุณเล่าว่ามาแหละแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาเป็นปกตินะเขาไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไรเลย
อ่า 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 คือลักษณะแบบนี้มันเหมือนเป็นการโดนของเข้า เหมือนหมายถึงว่าของเข้าตัว
ของเข้าตัว
เออเป็นลักษณะอย่างนี้เลยอ่ะคือของเข้าตัว แต่ไม่รู้ว่าเขาโดน แขนงไหนไปไง
และไอ้ที่แบบเจอเหตุการณ์หรือไปทำตามเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอันนี้มันคืออะไรล่ะครับ
อ่า ก็ใช่อะสิ
เราก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่า
โอ้เหมือนกับเขาเห็นเขาจูนติด
คือ
หมายว่าเขาอาจจะเคลิ้มตาม
ใช่
เข้าไปหลุดอยู่ในวังวนนั้น แล้วก็ไปทำเหมือนไปเป็นตัวตายตัวแทนนั้นน่ะ อุ๊ยแต่มันช็อก
เขาทำตามแบบเดียวกันเป๊ะ
เออแต่มันช็อกมากนะคือเรื่องเล่าเรื่องเนี้ยคือกลายเป็นว่าชอทุกวันนี้เสียไปแล้วนะ
เลย ใช่ครับเสียไปแล้ว
โอ้ ฆ่าตัวตาย
เสียไป
โอ้
ฆ่าตัวตาย
เมื่อกี้ผมตกใจอ่ะคือเพื่อนจังหวะคุณผู้ฟังลองคิดดูว่าทำงานอยู่แล้วมีลูกน้องวิ่งลงมาพี่พี่พี่ขึ้นไปช่วยกันหน่อยเพื่อนอีกคนนึงผูกคอตายจังหวะนั้นคุณผู้ฟังจะทำยังไง ผมว่าเป็นใครใครก็ช็อกอ่ะ
ช็อกครับพี่ผม้ทิ้งของวิ่งขึ้นไปแบบ
โอ โอ้
คือยังไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นอะไรข้างบนอะไรยังไง
ครับ ครับ
วิ่งขึ้นไปตกใจอะพี่แล้ว ขึ้นไปแล้วเห็นภาพตกใจกว่าเดิม
อืม โอ้น่ากลัวอีกแล้วอ่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังติดตาอยู่ยังจำได้อยู่ว่าเป็นยังไงอะไรยังไง
โอ้ โอ้โอ้มาปิดท้ายได้แบบน่ากลัวอีกแล้วอ่ะคุณบอย นะฮะคุณบอยก็ยังคงเป็นคุณบอยอยู่วันยังค่ำครับมาทีไรนี่แบบโหเฮ้ย แต่เรื่องนี้ผมฟังแล้ว โหน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว ผมกลัวคนแบบนี้นะ ผมกลัวคนลักษณะแบบเนี้ยคือเป็นคนที่เราคุยกับเขาไม่ค่อยจะรู้เรื่อง
ใช่ครับไม่ค่อยจะรู้เรื่อง
เออเหมือนคุยคนละภาษา
ใช่ใช่ประมาณนั้นเลย
เออเหมือนเขาไม่ได้ค่อยอยากคุยกับเราอ่ะเหมือนเขาอยากไปคุยกับสิ่งอื่นที่ไม่ใช่มนุษย์มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย โอ้ฟังแล้วแบบโอ้
โอ้ ยิ่งตอนเขาพูดคนเร็วนี้โอ้โหผมหลอนมากเลยพี่
โอ้ พฤติกรรมเขาแปลกมาก นะครับ
ใช่
โอ้คนต่างด้าวถ้าเป็น ประเทศเนี้ยเขาจะเป็นอะไรแปลกๆอย่างเงี้ยเยอะ เพราะเมื่อกี้จากสำเนียงที่คุณบอยพูดแทนที่คุณชอเขาพูดอะสำเนียงออกมาแล้วผมพอจะเดาออกแล้วเป็นคนประเทศไหน
เยอะมาก
ประเทศนี้ผมว่าพอพูดประเทศขึ้นมาคนจะรู้เลยว่าที่เนี้ยเขาจะมีเรื่องของอะไรพวกนี้เยอะมาก
เยอะครับเยอะมาก
ไทยยังกลัวเลยฮะแต่เขาก็กลัวของไทยเหมือนกันนะผมเคยคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนเขาบอกว่าไม่ใช่
อ่าใช่ใช่
เรากลัวของเขาอย่างเดียวเขาก็กลัวของเราเหมือนกัน
ใช่
ของเขาสายธรรมของเราสายแก้
อืมถูกต้องเลยครับใช่ใช่
ประมาณนี้ ของเขาสายธรรม
ผมเคยได้ยินอย่างนั้นเหมือนกัน
ถูกต้องฮะของเราจะเป็นสายแก้เขาก็จะกลัวเรา
อืม
แล้วแก้ในที่นี้แก้คือแก้ทั้งหมดแล้วย้อนกลับไปหาเขาด้วย
ใช่
เออ
เหมือนคืน damage กลับไปอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะ โอ้น่ากลัวน่ากลัวนะครับนั่นคืออีกหนึ่งเรื่องที่เราได้ฟังกันไปทั้งหมดเลยนะจบตรงนี้แต่คุณบอย
เออ
ยังต้องอยู่กับวีลแชร์
ยังไม่จบเลยพี่
เดี๋ยวนะตอนนี้มันก็ยังจอดขวางประตูหนีไฟนั่นอยู่ป่ะ
ยังจอดอยู่ครับยังจอดอยู่ยังจอดอยู่
แล้วประตูหนีไฟนั้นก็เปิดอยู่
เออผมไม่รู้ผมยังไม่กล้าเปิดออกไปดูเลย
โอ้ยอย่าเปิดไปดูเลยคุณบอยผมว่ามันเสียสุขภาพจิตอ่ะ ผมว่าต้องรวมตัวกันแล้วไปบอกทางตึกเถอะบอกเอ้ยเอาออกไปเถอะ
คือจริงๆเนี้ย
คือ อืม
แต่ละห้องเนี่ยเขาลงไปบอกนิติแล้วนะฮะ
อืม
ลงไปพูดแล้วบอกว่าวีลแชร์เนี่ยมันไม่ควรมาอยู่ตรงนี้เพราะว่ามันไม่สมควร
ถูก อืม
ไม่สมควรอย่างยิ่งแล้วแบบ ยังไงมันควรจะมีวิธีจัดการยังไงอะไรเงี้ยซึ่ง
ครับ
แต่ลูกบ้านแต่ละคนเนี่ยเขาก็ไม่กล้าที่จะไปแตะไม่กล้าจะไปอะไรอะไรเงี้ยฮะ
อืมอืมอืม
คือนิติมีอำนาจอย่างเดียวนิติเขาบอกว่า
ครับ
เขาก็ตอบไม่ได้เพราะว่าของใคร
อืม
แล้วเขาก็ไม่กล้าที่จะเคลื่อนย้ายด้วยเพราะว่าจริงๆของเนี้ยเขาอาจจะมีเจ้าของ
อืม
แล้วเขามาฝากไว้โดยที่เขาไม่รู้หรือเปล่าแล้วถ้าเกิดอยู่ดีๆออกไปเงี้ย
อืม แต่จริงๆแล้วนะเอาจริงๆนะคือถ้าตามหลักจริงๆอ่ะนิติควรจะเก็บไว้ก่อนเมื่อมีเจ้าของมาถามค่อยเอามาคืนเขา
แล้วเขามา อ่าใช่ แล้ว
เออ
คือไม่มีใครเก็บไงพี่
ครับ โอ
ไม่มีใครก้ล้าที่จะไปเอามาเก็บไว้ที่นิติไปก่อนนะ
ผมว่านิติก็กลัว
ก็กลัว
เอาว่าคือ
ฝุ่นนี่จับโอ้โห
เอาวีลแชร์มาเก็บไว้ในนิติอ่ะผมว่านิติก็หลอนนะอ่ะ โอ้ของใครก็ไม่รู้ แล้วมันไม่มีกล้องวงจรปิดเหรอ
โอ้โห มีครับมันมีกล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิดดูได้เดี๋ยวว่าใครเป็นคนเข็นเอามาไว้อ่ะ
นะฮะ คือเป็นอย่างนี้พี่คือที่คอนโดผมเนี่ยนะมันจะมีช่วงเวลาที่แบบ ไฟตกอ่ะ
อ่า
พอไฟตกบางทีเนี่ยไอ้กล้องวงจรปิดที่มันต้องใช้ไอ้พลังงานสำรองเนี่ย
อ่า
มันตกตามไปด้วย
ครับ
พอมันตกตามไปด้วยมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ในช่วงนั้นก็ได้
อืม
ใครจะไปรู้ใช่ไหมพี่หรือไม่ก็เขาอาจจะ
เออ
แบบ ออกมาจากลิฟต์แล้วเขาก็เข้าไปที่เลย
ครับ
ออกมาจากลิฟต์แล้วก็เข้าไปที่ไอ้ประตูทางออกเพื่อเอาเนี่ยรถเข้าไปวางเลย
อืม
ไม่ได้เข็นรถออกมาจากนอกห้อง
โอ้โห
เพื่อทางเดินเพราะว่าพวกกล้องวงจรปิดของผมเนี่ย มันอยู่ตรงทางเดินหมดเลย
อ่า
มันก็จะมีลักษณะที่เป็นมุมอับมุมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ครับ
โอ้ยตายแล้วเอานะฮะในเมื่อ
ผมจะหลับได้ไหมเนี่ยพี่
นิติเขาไม่สนใจเราก็ต้องหลับแต่ก็หลับไปเลยอย่าให้ได้ยินเสียงผมว่าเปิดเพลงไว้ซะหน่อย นะเปิดเพลงให้มันคลอหูไว้ซะหน่อยคือดีกว่าปล่อยให้เงียบแล้วนอนเดี๋ยว
ครับผม
ได้ยินเสียงอิ๊ดอิ๊ดอิ๊ดแล้วมาจอดหน้าห้องทำไงอ่ะผมถามหน่อยอ่ะ
ครับอย่าให้ว่าจอดนอกห้องเลยครับ
เนี่ยผมก็บิ้วเขาไปเรื่อยอย่างเงี้ยปากดีไงผมเนี่ย นะครับได้ครับคุณบอยยังไงคืนนี้ขอบคุณมากๆมาสร้างความหลอนให้กับ The Ghost Radio อีกแล้วครับน่ากลัวครับเรื่องนี้
ครับผมพี่
ขอบคุณมากๆนะคุณบอย
ขอบคุณพี่แจ็คมากนะครับรักษาสุขภาพด้วยพี่
ครับ เช่นเดียวกันครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ